เชิญมาอุดหนุนกันได้เลยค่ะ บ่ายสามโมงครึ่งนะคะ เจอกันค่ะ ของใหม่ๆสดๆทำเองเชื่อมวันต่อวันค่ะ
นี่เขาเรียกบัวลอยอะไรคะ
อันนี้บัวลอยน้ำขิงไส้งาดำค่ะ
อ๋อค่ะ
หรือจะทานเป็นนมสดก็ได้นะคะ อร่อยเหมือนกัน
อืม แล้วก็มีบัวลอย
บัวบัวลอยไข่หวาน
บัวลอย บัวลอยไข่หวานเต้าถึง
บัวลอยไข่หวานมีน้ำขิงน้ำกะทินมสด
อืมนมสด
นี่นะคะ แป้งก็ทำใหม่สดทุกวันนะคะ
อืม
แป้งผสมเผือกผสมฟักทองนะ ใช้สีธรรมชาติหมดเลยค่ะ
สวยมากเลย
นี่ค่ะ
จัดจัดได้สวยเนี่ยเห็นไหม
ไอ้กล้วยร้านเรา
นี่แปะก๊วย
แจกรากบัวค่ะรากบัวเชื่อมพุทราเชื่อม ลูกเดือยถั่วแดงเผือกเชื่อม แล้วก็เม็ดบัว แล้วก็แปะกล้วยเชื่อมค่ะ
ค่ะแล้วแล้วนี่ไข่อะไรคะ
แปะกล้วยเชื่อม ไข่นกกระทาค่ะ
อ๋อ
แต่ถ้าลูกค้าอยากทานไข่ไก่ก็มีนะคะ แต่ว่าลูกค้าต้องสั่งนะคะ ไก่ไข่เค็มก็มีค่ะ
อ๋อ
นี่กำลังรอแป้งอยู่แป๊บนึง
อ๋อแป้งสุกใช่ไหมคะ
โทษนะคะ ทับสลิมทับทิมกรอบก็มีนะคะ
ชาติมนุษย์
เปิดไฟหน้าบ้านได้หน่อยหนู
หาได้ส่ง อูหลิวไปไกลอีกแล้ว
หนูไปเปิดไฟใช่ไหม
เช่นนี้ก็ดี
ของพี่สลิมมันใส่มะพร้าวกะทิด้วยนะจ๊ะ
สุดท้ายพวกเขาก็ติดค้างเรา
ค่ะได้ค่ะ
และหายกัน
ร้านเปิดแล้วค่ะ
ร้านเปิดแล้วค่ะ
เรียนไม่เปิดมาได้แล้วกันออเดอร์ ไลน์แมนก็เปิดแล้วนะคะ
นี่สวยเลยเปิดไฟแล้วสวยเลย
ขอไปที่กระหม่อมมาช้า
นี่ทับทิมกรอบนะคะ
ฝ่าบาทและอูเจ้าหญิงควรเสด็จกับกระหม่อมเถิด
สลิมค่ะ
สุ
แห้วนะคะ อันนี้เขาเรียกมะพร้าวอะไรนะ
มะพร้าวกะทิค่ะ
มะพร้าวกะทิ
ฝ่าบาทที่นี่อยู่ที่ดีงามกระหม่อมจะพาฝ่าบาทและอูเจ้าหญิงขึ้นเขา